เออเออเปลี่ยนป่าเปลี่ยนป่าเออเออเออมันหน้ามันสู้เราได้
ยินดีต้อนรับสู่
ทุกคนถ้าตายนี่แพ้กูปล่อยพวกมึงตายไป
ROV เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
เดี๋ยวก็
5 วินาที
หลอกเล่นหลอกเล่นหลอกไม่ด่าไม่ด่าไม่ด่า
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แต่เมื่อกี้ก็ด่าไปแล้วแต่กูไม่ด่า
แมนยืนนิ่ง
อ๋อ
แครี่มัน จะไม่โอเค
แฮร์รี่ไปรับ
เลือดสู้
คลิป
ดีกว่า เอาไปกิน
อัพตอน1 นาทีวัตเตอร์เฮล เลี้ยงป่าอย่างเดียว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฟาร์มเร็วๆดิป้าไปเร็วๆฟาร์มไปไปตบหน้ามัน
ทายสิว่าใครกำลังมา
วัด
จะเจ็บ
มันฟิกนะ
ได้เลย กำลังไป ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เป็นเพน ไป
ถอย
Dragon and Slayer have appeared.
วัด
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
Dragon has been defeated.
An enemy has been defeated.
สวดเลยสวดเลยไป
ถอย
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
อ่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จงสู้อย่างชาญปิดจ็อบ
Slayer has been defeated.
ได้เวลาล่าเหยื่อตัวใหญ่
ได้เลย
วันนี้มาหาเพื่อนนะคะ
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
การเพื่อน ไอนีดเพื่อนผู้หญิง ไอนีดเพื่อนไอนีดเพื่อนไอนีดเพื่อนแต่ว่าหามากี่วันแล้วนะเบส ไม่ด้วย
โจมตี
โคตรเศร้าอะไม่มีใครเป็นเพื่อนด้วยแล้วมัน ตายจริงแหละขอโทษนะอ้อย
skill ultimate ยังไม่ได้เลย
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
Baby let me be
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ถอยเคลียร์ก่อนเดี๋ยวจน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ทายสิว่าใครกำลังมา ฮ่อ
ไปเอาเทล
ปิดจ็อบ
An enemy has been defeated.
ได้แก่
Your team has destroyed a tower.
เพนไม่มีอันติ
skill ultimate
เอา
ยังไม่พร้อม
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
แจ็คพอต
Nice assisting.
จงสู้
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
งำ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 อ้อยเน็ตยำยำเน็ตขากันน้ำน้ำ
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
โอ้ย ขนป้ามไปขนป้าม
ปะไม่ครบเด็ก
An enemy has been defeated.
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
Your team has destroyed a tower.
พอแดดแจ้งเตือนไหมเนาะ
จงนำหน้าศัตรูปิดจ็อบ
Slayer has been defeated.
นะโฟเรตระวังนะ จบเลยโฟเรน น้อง
An ally has been defeated.
น้อง น้อง
จงสู้อย่าง ชาญฉลาด
Dragon has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้โอ้นะ โดนลุม
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มีคนวาร์ปอยู่นะ
ปิดจ็อบ จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ ลุยแล้วนะ
เห็นให้อยู่
เอาไปกิน แจ็คพอต
โอ้ย เดินไม่ได้
You have been defeated.
พี่มาละน้อง
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตกมาน้องลำเลย
Your tower has been destroyed.
โคเรนทนมากเลยอะ
จงสู้ลุยแล้วนะ ได้เวลาล่าเหยื่อตัวใหญ่ แจ็คพอต
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
Holy Dragon has been defeated.
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
อืม
ทายสิว่าใครกำลังมา
An enemy has been defeated.
ระวัง พุ่มไม้ด้วย
สวย
ปิดจ็อบ
Enemy blood.
มาโคน้องโคมารับหน่อย
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
Your team has destroyed a tower.
โคเลยรับ 15 เลยบอกเลย มาเป็นสุดท้ายเนี่ย คอยตาย
An ally has been defeated.
โอ้ยเรา จะตาย
จงสู้อย่างชาญแจ็คพอต
Shut down. An enemy has been defeated.
มือละสิ
An enemy has been defeated.
สวยมากเลย
Double kill.
สวย
Triple kill.
Nice assist.
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ปิดจ็อบ
เออตึงจัด
ของแท้เลยดิ
ความเร็วอย่าง เดียวมันไม่พอหรอก
Your team has destroyed a tower.
นะ ข้อ
เย
An enemy has been defeated.
้ ชนะฝั่งตรงข้ามอีกแล้วรู้สึกดีให้พวกมัน
Victory!
<laughs> ให้พวกมันลบเกมทิ้งบอกแล้วอายาตัวนี้ตัวจริง การุกะการุกะการุกะเบคคิกลาส